ดวงตาของฉันมันมืดมิด
นี่เทสเครื่องอะเนี่ย
ลากสบายเลย
เครื่องเนี่ยนะ
แว่น
อ๋อแว่นนะ <laughs> อุ้ยเร็วเนี่ย
แว่น ดูดิ เชื่อมปั๊บตัดปุ๊บเลย
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมฟ้องอาสาลองนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัว แว่นเชื่อมออโต้ของ DELTON รุ่น DT 550G นะครับเขาบอกว่าเทคโนโลยีญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่า บอกเลยนะครับว่าราคาหลักสิบครับจาก Lazada ครับผมไปสั่งมา แว่นตัวนี้เขาบอกว่าปรับเลนออโต้ เสี้ยววินาที เขาบอกว่าปรับเสี้ยววินาทีแล้วก็ เป็นแว่นที่ไม่ต้องใส่ถ่านนะมันมีโซลาร์เซลล์มาให้แล้วก็เซ็นเซอร์2จุดแว่นทรงสี่เหลี่ยมที่แบบว่าเราไม่ต้องมีตัวกลางคั่นนะตรงเนี้ยมันจะไม่มีตัวคั่นมันจะเป็นยาวๆไปเลย ผมสั่งมา2ตัวเลยนะรอบเนี้ยนี่ สั่งมาเผื่อช่างเนทด้วยเขาได้ตู้เชื่อมมาใหม่ผมก็เลยจะให้เขาลองดูว่า แว่นตัวเนี้ยมันดีไหมอีกอย่าง ตัวนี้เขาที่ซื้อมาเพราะว่ามันมียางนี่ ดูนะนี่มันมียางรองจมูกเวลาเราเชื่อมอยู่เนี่ยเหงื่อออกมันก็ไม่ลื่นผมเลยจัดตัวนี้มาและราคาดีมากงั้นเราไปเทสกันเลยเดี๋ยวครับว่าแบบมันใช้ได้จริงหรือเปล่าไปดูกัน สวัสดีช่างเนทครับวันนี้ทำอะไรเนี่ย
สวัสดีครับ อ๋อวันนี้มาลองตู้เชื่อมสั่งจาก Lazada มาใหม่ครับ
รุ่นอะไรเนี่ยเฮ้ยหน้าตาดีนะเนี่ย
ไอ้รุ่นสเตล่า2ระบบครับ
เฮ้ย ยอดเลยสุดยอดเลย
มาลองดู
เดี๋ยว เพิ่งบอกเลยว่าทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวให้เขาดูกันเลย
ได้ครับ
คลิปหน้า
เดี๋ยวจะมารีวิว
คลิปต่อไปได้ดีดีเอาแล้วแว่นเชื่อมอยู่ไหนอ่ะ
ลืม
เอาทำไงอ่ะ
ก็จะ ลองแบบไม่มีแว่นนะครับ
เฮ้ยมันปวดตานะนี่ผมไปสั่งมาให้แล้วแอบสั่งมาให้คุณแล้ว
ไหน
นี่
เฮ้ย
แว่นเชื่อม DELTON
ใช้ดีจริงปะเนี่ย
ลองดูแกะดูแกะมาดูแกะมาดู
ไม่มีของแถมด้วยนะ
มีแผลทำอะไรได้บ้าง
อ๋อมันสายรัดหัว
มีสายรัดหัวมาให้แน่นๆเลย
ดีอยู่ดีอยู่เดี๋ยวลองดูก่อนว่าดีจริงไหม
ไหนลองใส่ให้ดูหน่อยเท่ป่ะ
ได้
ผมสั่งมาจาก Lazada ให้คุณนะเนี่ย
ลองดู
เห็นคุณกำลังจะเชื่อม ใส่แมสกันใส่แมสกัน
ดวงตาของฉันมันมืดมิด
แน่นดีนะเนี่ย ดิ้นไม่หลุดเลย
รุ่นนี้มันมียางอยู่ตรงจมูกไง
อ๋อลูกยางตรงนี้เหรอ
นี่ไงมีลูกยางเนี่ย มีลูกยางอยู่
มันเลยทำให้แน่นนุ่มด้วย
ใช่ใช่นุ่มด้วยใส่ดูไหนลองสะบัดดิหลุดป่ะเฮ้ย
โอ้แน่นจริง
แน่นดีนะ
เดี๋ยวลองเชื่อมก่อนว่าดีไหม
ไปลองเชื่อมว่าตัดไฟดีเปล่า เปิดเครื่องยาง เครื่องนี้มันแจ่มจริงๆเว้ย แรงไหมเนี่ยเครื่องนี้
เดี๋ยวลองดูกัน
มาดูกันนะ
โอ
วี
้ เฮ้ยตัดเร็วนะเนี่ย
นะ
ตัดแสงเร็วดี
เร็วดีเหรอ
เฮ้ย ตัดแสงเดียวดิ
นี่เทสเครื่องเหรอเนี่ย
ลากสบายเลย
เครื่องเนี่ยนะ
แว่น
อ๋อแว่นนะ <laughs> โอเค
แว่น
ไหนดูไหนลองผ่านแว่นให้ดูหน่อยดิ ตัดแสงเร็วจริงเหรอ
ดูนะ
อุ้ยเร็วเนี่ย
ดูดิ เชื่อมปั๊บตัดปุ๊บเลย
เออกระพริบกระพริบเลยเฮ้ย ดีนะเนี่ย
สมราคาอยู่มั้งเนี่ย
เออ ราคานี้ถูกมาก หลักร้อย
หลักร้อยจริงอ่ะ
จริง
เฮ้ยจริงเปล่าลองใหม่ก่อน
มีทอนอ่ะมีเงินทอนอ่ะ
ลองเชื่อมไปเลยลองเชื่อมมานี่มันจะปวดตาอย่างนี้ มันก็เท่อยู่นะ เอาลากเส้นเลย
ทางเน็ต
โอ้โห ดีจริงไม่ปวดตาเลยครับ
จริงอ่ะ
สมราคาได้ไหมเนี่ย
เออมันกระพริบค้างเลยป่ะ พอเราจิ้มนานไหนลองทีดิ
นะ
ลอง ไหนลองลากให้หน่อย อ๋อมันจะค้างอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่มันจะตัด
เออดีนะ
นี่ไง
แต่ดีตรงที่เขามียางรองมาให้เนี่ยตัวนี้ ลองต่อสายรัดไหม
ได้เหมือนกันครับลองขอลองสายรัดหน่อย
สายรัดเขาแน่นเปล่า
เดี๋ยวนะ เราต้องเอาตัวนี้ก่อน
เอาก่อนนะ ขาใช่เราขาออกก่อน ขาออกปุ๊บใส่สายเลย แล้วก็ใส่ตามรูมันอ่ะ เข้ามาแน่นดีนะเดี๋ยวขอถุงมือก่อนไม่ถนัด ใส่แค่นี้เหรอใช่เข้าแล้วแกไอ้ตัวเลนมันมีกี่ชั้นน่ะดูไหม เลนเหรอ สองชั้นอ่ะกันเลนกันมันก็เลนกันก็เลนตัดแสงโอ้ยแดดลง เข้าแล้ว ใช้แรงนิดนึงนะครับ
เข้าแล้ว ลองดูกัน ปรับสายได้นะครับเนี่ย อันนี้จะเป็นปรับสายได้
ดีไหมแน่นไหม
พอดีเลย เราปรับคลายได้เราชอบตึงชอบหย่อน
น่าจะถนัดมือขึ้นเนาะ แต่ถ้าใส่งานธรรมดาก็ใช้ขานี้ไป
อันนี้เหมาะสำหรับงานที่สูงครับ
อ๋อที่สูง
งานที่สูงแบบเราขึ้นหลังคาเนี่ยมันไม่หลุด
เพื่อน เพื่อนช่างเขาสนใจก็ให้เขาสั่งได้นะรุ่นนี้ ใช้งานได้ดีนะ
แน่นดีครับ
มีเลนส์2ชั้นด้วย
สมราคาจริง
แต่มันไม่ต้องใส่ถ่านใช่ไหมรุ่นนี้
ไม่มีถ่านครับ มีแต่เลน
อ๋อมันใช้นี่ อะไรเหมือนเครื่องคิดเลขอะโซลาร์เซลล์
ใช่แผ่นรับแสงมัน
อ๋อแผ่นรับแสงใช่ไหม
ใช่รับแสงมันจะตัด
โอ
ครับ
เควันนี้ก็ใช้งานได้ดีนะ ไปบอกเขาต่อ
ดีจริง
โอเคเจอกัน
ครับ
โอเคครับหลังจากที่เราใช้งานมานะครับแล้วก็จะ มา สรุปข้อดีให้ฟังนะครับคือข้อดีมันเลยคือตัดแสงเร็วมากอย่างที่เขาบอกไว้เลยแล้วก็ มียางรองมาให้ไม่เจ็บนะครับตรงนี้ไม่เจ็บจมูกเวลาใส่นานๆก็ไม่เจ็บอีกอย่างมันคือกระชับด้วย แล้วก็แถมอันนี้มาให้คือดีมากอันนี้ถ้าเราแบบออกเหล็กอยู่บนหลังคาหรือว่าที่สูงที่แบบแว่นอาจจะหล่นได้แล้วก็เปลี่ยนเป็นสายนี้เลยแล้วก็ขึ้นไปเลยรัดหัว ก็คือไม่หลุดครับคือดีใช้ได้ราคาแบบโอเคเลยราคาดีมากถ้าเพื่อนๆช่างคนไหนสนใจก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ให้ วันนี้ก็จบกันไปนะครับกับการรีวิวเจ้าตัว แว่นเชื่อมออโต้ของ DELTON รุ่น DT 550G นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากให้รีวิวเครื่องมือช่างตัวไหนนะครับคอมเมนต์ไว้ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะถ้าอยากซื้อของแต่กลัวโดนหลอกบอกเราอาสาลองขอบคุณครับ